นี่คือ vlog อีกอันหนึ่งกระทันหันครับถ่ายนี้ใช่ไหม แล้วแบตก็หมดผมมาเจอดาราดังเขากว่าที่ผมจะนัดเจอตัวเขาได้เนี่ย มันนานมาก สวัสดีครับ สวัสดีครับ เราอยู่กับบอสของผมนะครับ
บอดี้
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ
ช่องอะไรนะ
THATSPPP ครับ <laughs> ย้ำ
THATPPP
เดี๋ยวคนทำ pop up เหนื่อย
THATPPP ชื่อเหมือน IG เลยครับ นี่ขอโชว์ก่อน นี่ครับ เสื้อลานจอรอจันทร์ของเรา
นี่ทีมงานแพ้ครับ
เรียกแพรดิ
โกโก้
โกโก้โกโก้โกโก้
จ๋า มาอ่ะน้องกิน
อันนี้คือน้องกินใบนี้เหรอครับ
น้องกินจะหมดต้นแล้วค่ะ
อ๋อ น้องคนนี้ใช่ไหมครับ
มีอ้าปากลูก
ไม่ใช่
มิดรู้หรือเปล่าว่า
ว่า
วัวสีน้ำตาลให้นมช็อกโกแลต ส่วนวัวสีขาวให้นมสดอุ้ย
อุ้ยอย่าไปแกล้งน้องอ๋อนี่เลย
นี่นมสด
อุ้มเลย
<laughs> นี่เป็นที่มาของคำว่าจับแพ้ชนกับน้องอิง สวัสดีครับ เอาเสื้อละออจันไหมโกโก้ ไปครับ ตอนนี้ก็พวกเรามาทำอะไรกันครับ
ถ่าย ชุดรอจันทร์
จอรอจัน
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายกันเราก็มาดูว่าจะเป็นยังไง
ไปตอน 6:30
โอเค
6 โมงเช้านะครับ
ครับ
เรานาตื่นนะตี 5 เพื่อมาทำรายการ
ใช่
ใช่
Cat Talk
เปียก
เฮ้ยผมลืมใส่ไมค์ที่
เอ้าแล้วมันมีไมค์อยู่ในตัวไหม
นี่ มีไมค์เอ้ยนี่ไงอ๋อนี่ไมค์ไม่ได้ลืมโอเควันนี้นะครับเราจะมาถ่ายเสื้ออะไรครับ
ใช่ เสื้อละออจัน
ใช่เพราะว่าเราเป็นทีม
ทีม
โพสให้ดูนี่ คุณกราฟคณาวุฒินะครับคุณน้องจีน่ายีนาคุณสมิธภาสวิทย์น้องสาวเจนิสเจริชาแล้วก็ผมเองอันนี้คือน้องออมปีเตอร์แพนแล้วก็การนะครับโอเค
วันนี้เราจะมาให้
แต่ผมไม่
นายแบบกับช่างภาพกิตติมศักดิ์ของเรา
กับผมพันเอกวชิระว่องสวรรค์ผมชอบ
อันนี้ก็หล่อนะ
ไม่กูให้สมิธเลือก
สีแดง
โอ้โหสีแดงมันจะเข้าเหรอพี่
ถ้าใส่นี้กลายเป็นต้อย
ต้อยบวกแดง
ใส่นี้กลายเป็นต้อย
เออต้อย
มึงเหมือนเด็กลูกเสือ
ไม่ใช่เหรอ
ต้อยต้อย
อันนี้สีขาว
โน
วินเทจวินเทจ
วินเทจครับเสื้อ
ยืด
กางเกง
ยีน
รองเท้า
ผ้าใบ เอ้ยข้างหลังสวยอยู่นะ
นี่ เออ
In character
ผ่าน
โอ้เท่มากผมครับเท่มาก
ผมยีหัวให้ทุยเลยนะในโปสการ์ดอ่ะ
transition
ตอนนี้ไม่รู้ว่ามุมนี้หรือมุมนั้นมันยากกว่ากัน
ผมมี transition ให้ด้วย
ข้ามไปเลยใครวะ
ไม่เกิดเลย The Face ก็ The Face เถอะ
พี่เกดเหรอเกมนี้พี่ต้องชนะ
พี่เกดผมนี่แหละต้องอยู่ทีมพี่เกด แล้วบอสถ่ายไงอ่ะ เสื้อมีบังกล้อง
สวยสวย
เชี่ย
เอ๊ะในแบบฝึกหัดว่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ก็
ดีอ่ะน่ารักอ่ะ
ร้อนครับ
ดีมากอ่ะ
ร้อนไหมครับ
ผม The Face Thailand
ป้าปะ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่
เราอยู่กันที่อะไรนะที่อะไรนะเวสเกต
ใช่ตอนแรกผมมาที่เนี่ยผมไปผิดเพราะว่า
พี่พบไปเซ็นทรัล
East View
อีสต์วิวถามพี่หน่อยว่าเวสเกตกับอีสต์วิวมันใกล้เคียงกันตรงไหน
ตอนแรกสมิธเป็นคนพูดว่าจะไปเซ็นทรัลเวสต์วิวใช่ไหม
ถ้าใช่
แล้วตอนที่ search อ่ะก็ไม่รู้แต่ลงท้ายด้วยคำว่าวิว
อ๋อ
พอเจอคำว่าวิวก็กดเลยแล้วก็คิดว่าเอ๊ะทำไมมันนานผิดปกตินะ
มันเริ่มไม่ใช่แล้วฮะ
ใช่แล้วจนแบบว่าสมิธโทรมา นี่เลยก็
ก็ถึงแล้ว
เอ๊ะแปลกๆแบบ
เพราะมัน10 นาทีเอง จากที่เราไปกินข้าว
แต่ใน map อ่ะ40 นาที
เพราะว่ามันคืออีสต์วิวลาดพร้าวฮัลโหลครับ พี่พีบอกอยู่นี่ คือ IT City ชัดเลย
อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น
พี่
นี่นะครับ
ตอน vlog นี้เป็นแบบ vlog ที่ไม่ได้นัดหมาย
คือเอาจริงๆว่าผมมาทักไลน์น้องไป แต่ผมเพิ่งรู้น้องเปลี่ยนไลน์ คือผมจะชวนน้องไปต่อยมวยเพราะมีการคุยกันไว้ก่อนหน้านี้ถูกไหมครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปสักที จนมันมีคลิปนึงออกมาที่คุณไปให้สัมภาษณ์ว่าคุณแบบชวนกลับไปต่อยมวยอะไรก็ไม่ไปเกิดอาการนอยน้อยนิดหน่อย
น้อย
น้อย
น้อยเฉย
ว่าทำไมน้องไม่เล่นกับเราบ้างนะ
แต่จะบอกว่าไม่ผมก็ยังไม่เคยไปต่อยมวยกับไอ้ครับเลย
แต่ว่าปกติแล้วเราไปเตะบอลใช่ไหมเพราะว่า
เพราะว่ามันเป็นทุกวีคอยู่แล้วไม่ผมพี่ก็ไปได้แต่พี่ไม่ไป
เป็นคู่หู ซึ่งที่จอบชัชพลเป็นคนไปเตะบอลกูบอกว่าไม่เตะยังไงก็ไม่เตะแน่นอน คือผมมาปวดหลัง
อ่า
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าเล่นกีฬาแบบแรงๆไม่ค่อยได้แต่เล่นต่อยมวยได้ตลกปะ
ไม่ดีกว่า ก็ใช่ และวันนี้เราก็อยู่กับแขกกิตติมศักดิ์
ตอนนี้อยู่บางใหญ่
เด็กใหญ่นำสิ
นะ บางใหญ่จึงงงๆเลย
ซึ่งงานอดิเรกของสมิธก็คือการมาเล่นฮาร์เบอร์แลนด์ทุกๆแบบไว้วันที่ว่างถูกไหม
นี่กับเรากำลังฝึกซ้อมเล่นเกมสำหรับ Sportday
เพิ่งเบาคีบ ใช่ โอ้โหถูกต้องเลย
เราต้องการชนะ
ถูกต้อง
สีเหลืองมันตัวตึง
อ่ะ เพราะว่าทุกคนได้เห็นเสื้อ Sportday ไปแล้วของเราอาจารย์วันนี้เราเลยมาซ้อมอุ่นเอาอุ่นร่างกายกัน
ใช่โดยการคีบตุ๊กตา
ซึ่งไม่มีอยู่ในเกม
ความสัมพันธ์แบบฉันซื้อชานมเธอซื้อชาแนล
หวานน้อยแต่หวานนะ
อ๋ออยากจะลบเธอออกจากฮาร์ดดิสก์
ใช่ผมอยู่ที่ป๊อป
แต่
ยังติดอยู่ในดิสฮาร์ด
แน่อะไรเนี่ย
ใส่ดึงด้วยนะ
อะไรเนี่ย
คนที่สองคือบอส
ไม่ใช่
ตัดออกหมดเลยนะ
แต่จะบอกว่าเบื้องหลังของอาจารย์นี่ คนนี้ตัดอย่างเดียวเลยนะครับ
ใช่ตัด
ไม่อย่างเงี้ย
17 EP ตัดไปแล้ว18ถ้าใครอยากดู EP ที่18ก็คอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ
โอ้โห
คือผมได้ข่าวมาว่า Boy in Blue อะ
ครับ
นักร้องเขาแยกวงเหรอ
ใช่เพราะว่าเพื่อนในวงบอกไปไปปิดไปทำเพลงเถอะ วงจะได้ดังด้วยเออ
ซึ่งตอนนี้ถ้าใครสนใจอยากฟังเพลงของสมิธติดตามได้ใน BC Music ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถูกไหมคือตอนนี้มีเพลงของ Boy in Blue อยู่แล้ว
ใช่มีอยู่แล้ว
ว่าถ้าอยากฟังเพลงที่เป็นแนวใหม่ๆของสมิธเนี่ยมีอยู่ใน BC Music
กำลังจะปล่อยครับ
ซึ่งวันนี้เราไปงาน BC Music กับบอส ประทับใจไหม
กรี๊ดดังมากบอกเลยกรี๊ดแบบ
นี่กรี๊ดเสียงหลง นี่ผิดคีย์เลยเกรงใจนักร้องบนเวทีเลยนี่กรี๊ดจนแบบหูกระต่ายปิ้นออกมาอุ้ยถึงแล้ว
เอาแหละ
ผมจะมาชมตุ๊กตาก่อนนะว่ามัน น่ารักหรือเปล่านะ อุ้ย ปีนาสลัด โอเค รู้แล้วครับว่าจะแลกเท่าไหร่ ไปเลย ชมการ์ตูนก่อนว่ามันน่ารักแค่ไหนแล้วแลกตังค์เลย
มาดูคนที่เคี่ยตุ๊กตาที่เก่งที่สุดในประเทศไทย เขาอยู่กับผมแล้วครับ
นี่
หาอะไรไม่เคยได้เลย
ถ้าตัวนี้อาจจะได้ก็ได้
แต่ไม่อยากได้ตัวไหน
บอกว่าเราก็เลือกตัวยากครับด้วย
โอ้ตัวใหญ่
ตัวหนักเลย อาจจะต้องรักษาโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงซะหน่อย
กินยา
ค่อนข้างอ่อนแรง ค่อนข้างปวดมันดูมีโอกาสนะ
กินยาคลายกล้ามเนื้อมา
ผมขอเริ่มด้วยการออกแรงก่อนได้ไหม
ต่อยมวย
เออ
มัวแต่อยากจะ
เรียนนี้ขอต้อนรับนาย
เฮ้ย เวสเกตสั่นสะเทือนไหมครับ เฮ้ย โอ้ยตกใจ
ขี่ลังกา
น่ากลัวไม่
ตีเหล็กแห่งวงการบันเทิงไทย
กดดันกดดันกดดัน
ถ้ามีไทยไฟท์ช่องสามเขาคือตัวเต็งของช่องสามนั่นเอง
แขนไม่มีแรง
เฮ้ย
เอาดิ
โอ้บอสก็ถือว่าหนักอยู่นะ5,000
คนต่อไป
นี่เป็นศึกแห่งเจ้าชายและทหารองครักษ์ของเขา
นี่คือกองพัน
พันเอก
สามทหารเสือดาว
วงสวัสดิ์
นี่ คุณอาจจะมองไม่ทัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ตอนนี้ Apple Watch บอกว่า It's like you taken a hard fall
ล้ม
ยิงผีครับ
เอาดิ
อันนี้คือเล่นอะไรครับ ยิงกระต่าย เฮ้ยมันไปไม่ได้ปืนฆ่า
นี่เหลือแค่ผู้จัดคนเดียว
ตายแล้ว
ที่ สู้กับเกมนี้ต่อไป คนเดียวก็เฟี้ยวได้
ผมเจอจีน่า นอนอยู่ในตู้
ตัวไหน จีน่ามีผู้ชายลุมที่จะหยิบตุ๊กตาให้เธอขนาดนี้เธอต้องดีใจนะ อีกแล้วก็ขึ้นไปอีกนิดเดียว เออ
เป๊ะ
เอาขึ้นนะ
มีได้ตรงไหมเจ้าชาย
นิดนึงถอยถอย
เฮ้ยเฮ้ย
ถอยอีก
โอ้โห
ยังไม่ถึงจะหนีบแก้มหรืออะไรเลย
เอาใหม่มาลองเลย
ไปเลยครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่
โอ้ยตอนนี้มันลงไปอ่ะ
รับลมเลย
หมดแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว จีน่า
300
เอาไปคืน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้อให้ใหม่
เดี๋ยวไปส่งก็จะฟ้องให้ ง่าย
จบไปแล้วมาเล่นตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง ตอนเนี้ย จะ3 ทุ่มแล้ว
ตา
2 ทุ่มครึ่ง
บอกเลย
แล้วสี่
ได้กระจายอ่ะ
อยากเล่นอะไรอยากเล่นเกมผี ทุกคนอยู่ที่ไหน
เจ้าชายจะเคลียร์ทุกด่านนะครับ
สรุปแล้วก็เคลียร์ได้
เคลียร์ได้ครับ
continue เดียวเลยนะไม่สนแล้วเครดิตเท่าไหร่
ไม่สนว่าไปต่อตลอดเหมือนตั้งระบบไว้ยังไงต้องสู้
พอแพ้ปุ๊บกดใช้เงินเข้าสู้
มีบัตรไอ้ของให้หมด
ใช้เงินเข้าสู้
งั้นไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งอยากจะได้คนเพิ่มด้วย
ไปแล้วใครจะหา
ไม่รู้ครับเดี๋ยวเราขอกำลังเสริมผมว่าไม่ตลอดเวลาผมพร้อมเล่นตลอดเวลาถ้าเรื่องเล่นนะบอกได้เลยสำหรับใครที่สั่งเสื้อรออาจารย์ไปก็เตรียมรับได้เลย
นี่คือจะ
เดี๋ยวลงเลยครับตัดปุ๊บลงปั๊บอันนี้เร็ว
ผมขอก่อนกีฬาสี
ได้เดี๋ยวไม่เกินพรุ่งนี้ผมลงเลย
มึงถามคิวก็ตัด
เนี่ยบอกว่าไม่เกินพรุ่งนี้ลงนะวันนี้วันที่
วันที่6ครับโอเค
พี่ป๊อปจะลงวันที่27
คนตัดอยู่นี่ เพราะบริษัทเรามีพนักงานเยอะ1 2 3 4โอเคเอาใหม่1 2 3 4 5 6อุ้ยมีตั้ง6คนแน่ไม่ได้งั้นจะเป็นงานตัดแบบง่ายๆฉับๆไม่มีซับไตเติลเพราะว่าทุกคนพูดรู้เรื่องอยู่แล้ว
เรียกว่าทีมมากกว่าสอง
เข้าสู่ช่วงฝากผลงานครับ
ก็ตอนนี้ผมกำลังจะปล่อยเพลงครับผมกับค่าย BC นี่เป็นเพลงสไตล์หมอลำเด้อค่ะเด้อ ไปรอครับม่วนแน่นอน
ละครครับละครตอนนี้มีละครอะไรบ้าง
ก็
ใส่เลือด
มีใส่รักใส่เลือดครับ
ครับ
ที่เพิ่งถ่ายจบไปถ่ายกับจีน่าด้วย
ตอนเล่นแข่งขันกันนะ
โอ้โห อย่าให้พูดอารมณ์แบบว่าฉันให้เธอทั้งตัวและหัวใจแล้วเขาก็โตกลับมาว่า ให้เหรือ อันนั้นคือเสียงในหัว
เราเล่นเราตลกวะ
เราคิดเรื่องกันอีพี่กันอยู่
ใครที่อยากติดตามผลงานของสมิธก็ไปฟังกันได้ที่ BC Music ครับแล้วก็ มีวงของตัวเองชื่อ Boy in Blue
นี่ขอบคุณครับใช่เป็นอันวง Boy in Blue จะเป็นเพลงสากลครับส่วน BC Music จะเป็นเพลงไทยหมอลำ
ครับ ผมเสกให้ได้ ภายในไม่กี่วัน
ฝนพร่างพราย
โอเค อ่ะโอเค
ในวันที่ฝนพร่างพราย
ฝากดูละครด้วยนะครับในวันที่ฝนพร่างพราย3 มิถุนายน 20:30 นวันจันทร์อังคารในวันที่ฝนพร่างพรายช่อง3กด33
ถือ
ดูเลยนะดู เพราะว่าทุกคนพูดรู้เรื่องอยู่แล้ว ดูจริงก็ดูจริงใช่ไหมดูมีบือ
ดูทีวี
ดูทีวีกว่าจะ เพราะทุกคนพูดรู้เรื่องอยู่แล้ว ผัดกันดูทีวีกด
33
ดูมือถือ
กด3 plus โอเค
วันที่2เลย
วันที่2เจอกันวันกีฬาสี
พี่ป๊อปจะเอา vlog ลงไปถ่ายในวันกีฬาสีด้วย
ถ้าทำได้จะทำโอเควันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย ช่วยดูกันด้วยนะครับไหว้ขนาดนี้แล้ว
กดตัดตะไคร้ด้วยนะครับกดตัดตะไคร้2ที
โอเคแปลว่า unsubscribe แย่ว่ะโอเค